สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาจับโกหก bitcoin กันว่าจะเด้งจริงหรือเด้งหลอก เนื่องจากว่า bitcoin เนี่ยหลอกเราค่อนข้างบ่อยนะครับ เราจะมาเจาะลึกตามพฤติกรรมของราคา และก็โมเมนตัมต่างๆ ตามความเป็นจริงกันนะครับ ว่าตรงไหนที่เราควรจะไล่ตาม และตรงไหนที่เราห้ามไล่ราคา ไปเจาะลึกพฤติกรรมในวันนี้ เนื่องจากว่า bitcoin เนี่ยนะครับยังมี สอง ด่านที่จะต้องผ่านไปให้ได้ ไปเจาะลึกตามความเป็นจริงไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ สอง มกราคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนๆครับ bitcoin ในวันนี้เนี่ยยังคงแกว่งอยู่ในกรอบประมาณช่วง แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ซึ่งในกรอบนี้ต้องบอกว่าเป็นกรอบสวรรค์เลยกันนะครับ กรอบสวรรค์ของคนที่เห็นโอกาสนะครับ ตามพฤติกรรมของราคาและเป็นนรกเลยกันของคนที่ชอบไล่ราคานะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกวางแผนเทรดตามความเป็นจริงแบบไม่ต้องเดากันนะครับว่า bitcoin ในวันนี้จะไปต่อหรือจะถูกตบเพื่อนๆเลยครับมองว่า bitcoin ในวันนี้เนี่ยจะไปต่อหรือถูกตบ ใครมองว่าไปต่อ คอมเมนต์พิมพ์เลขหนึ่งไว้ที่ใต้คลิป แต่ถ้าใครมองว่าถูกตบนะครับ คอมเมนต์พิมพ์เลขสองไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับ ก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกันนะครับ ในช่วงต้นปีนี้ก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อนๆครับเพียงแค่กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ก็ขอบคุณกำลังใจมากๆแล้วนะครับ ใครนะครับที่กดสมัคร Member YouTube นะครับ ตกเพียงแค่เดือนละหกร้อยบาท หรือวันละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์ มีการอัปเดตแผนเทรดประจำสัปดาห์และประจำวันกันด้วยนะครับ คลาสในการสอนเทรดก็มีเช่นเดียวกัน กดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ผมจะมีคลาสในการสอนเทรดแผนการเทรดทุกๆอย่างนะครับที่ Discord เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code Discord หรือคลิกที่ลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยในปีปีนี้ผมตั้งใจว่าจะมาอัดแน่นพื้นฐานให้เพื่อนได้รับฟังกันแบบเต็มอิ่มนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีการถามความคิดเห็นไว้เพิ่มเติมแล้ว ผมจะมาสอนฟรีๆที่ Discord นะครับ เพื่อนๆก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันในปีปีนี้ แล้วเราจะเป็นเราที่เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากเข้ามาจอยกันได้ที่ Discord ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ ก็กดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาวะโดยรวมของตลาด crypto กันก่อนเลยกันนะครับ ในฝั่งของตลาด crypto เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการฟื้นตัวเล็กน้อยนะครับ bitcoin เนี่ยอยู่แถวๆช่วงประมาณ แปดหมื่นแปดพัน แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาไทยอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดแปด ล้านบาทโดยประมาณนะครับ ในฝั่งของภาวะตลาดโดยรวมของ crypto ในวันนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่ในโหมดที่ตั้งรับนะครับ มากกว่าการเปิดเกมรุกนะครับ และก็ในฝั่งของ Bitcoin Dominance นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดจุดเก้า สะท้อนให้เห็นว่าเม็ดเงินเนี่ยนะครับ ยังคงอยู่ใน Bitcoin มากกว่า Altcoin อยู่นะครับ Fear and Greed Index อยู่ที่โซนของความกลัวอยู่ครับมุมมองเชิงลึกในฝั่งของเคสที่เป็นขาขึ้นนะครับ ก็จริงๆแล้วมุมมองเชิงบวกเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนมากมายนักนะครับ เอ่อ มีเพียงแค่ในฝั่งของการได้รับแรงหนุนจากการพัฒนาภาคสถาบันนะครับ ในการนำ on-chain เข้ามาใช้มากขึ้น จริงๆแล้วสัญญาณอื่นๆยังไม่ได้มีเพิ่มเติมเลย สัญญาณที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าในปีปีนี้นะครับอาจจะได้รับอิทธิพลจากการที่ปริมาณการซื้อขายที่ต่ำนะครับแล้วก็การปรับฐานราคาอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ในเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยยังคงมีความผันผวนนะครับก็ต้องบอกว่ายังคงอยู่ในโหมด ตั้งรับนั่นเองนะครับและก็ในฝั่งของ Short Term Model เองนะครับ Bitcoin ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นเส้นนี้ นั่นหมายความว่ายังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับสังเกตได้จากพฤติกรรม ถ้าอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียวก็คือแนวโน้มจะยังคงเป็นขาลง จนกว่าว่าจะกลับมาเบรกได้ ถึงจะกลับมาเป็นมุมมองที่เป็น bullish มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเค มาต่อเนื่องในฝั่งของโครงสร้างราคากันเพิ่มเติมเลยเลยกันนะครับ Bitcoin ในภาพใหญ่เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อไรก็ตามที่มีแท่งกลับตัวเกิดขึ้นนะครับ เป็นแท่ง engulfing เกิดขึ้น ซึ่ง Bitcoin หลังจากนั้นเนี่ยมักจะมีการพักตัวเกิดขึ้นและกลับเข้าสู่จุด bottom ซะมากกว่านะครับ ซึ่งอาจลงลึกได้ถึงประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน หรือ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ลงไปนะครับ ตามข้อมูลที่ผมเคยได้พูดไปในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมา เพื่อนๆลองไปย้อนฟังก็ได้นะครับ โอเค มาต่อเนื่องกันที่ในฝั่งของเคสที่อาจจะมีการปรับตัวหรือ pullback ก็ได้นะครับ จากในฝั่งของ ยู เอส ดี ที นะครับ หรือ stable coin เนี่ยที่อาจจะเกิดการ fake out เกิดขึ้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการ fake out นั่นหมายความว่าเงินจาก stable coin เนี่ยนะครับอาจจะไหลหาเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยง แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น Bitcoin ก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไปวางแผนกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ มุมมองในเคสที่จะเกิดการพัมก็ยังคงมีก็คือเคสในการที่ break high ออกไปเลย แต่ผมเองเนี่ยจะมองเป็น head and shoulder ซะมากกว่านะครับ ก็คือการพัมเพื่อทำไหล่ขวาและร่วงลงต่อซะมากกว่านะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆงงก็คือจะหมายถึงการขึ้นไปดีดตัว pullback เพื่อเป็น bull trap ให้หลายคนคิดว่าเฮ้ย crypto ปีนี้กลับตัวแล้วแน่ๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในภาพ week ลงมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นการ pullback แล้วลงต่อซะมากกว่า ตัวอย่างมีให้เห็นเหมือนอย่างในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ก็คือ pullback แล้วลงต่อนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการ pullback เพื่อทำไหล่ขวา หรือขึ้นไปทดสอบจุดกึ่งกลางของกรอบ sideway นะครับ และก็ลงต่อนะครับ จังหวะที่ pullback เนี่ยสามารถดีดตัวได้ถึงแสนเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าคิดว่านะครับตลาดจะกลับตัวนะครับ ถ้าโมเมนตัมเนี่ยยังไม่ได้กลับตัวชัด หรือโครงสร้างราคายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับระมัดระวังการ pullback ผมย้ำไว้แล้วว่านะครับตลาดเนี่ยจะมีจังหวะในการ pullback เกิดขึ้นแน่ๆนะครับ แต่ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้ายังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงครับ ต่อเนื่องกันเลยเลยกันนะครับจังหวะในการ pullback ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังจากที่มีแท่งเทียนใน time frame month เนี่ยนะครับร่วงต่อเนื่อง สาม แท่งติดต่อกัน แท่งต่อไปเนี่ยนะครับมักจะมีการปิดเป็นแท่งสีเขียวนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับให้เห็นชัดๆเลยนะครับเป็นประมาณนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด อีกแล้วนะครับเนี่ยมีการ pullback สอง แท่งติดต่อกันเห็นไหมครับอ่า pullback หลายคนคิดว่าเฮ้ย crypto กลับตัวแล้วแน่ๆ สุดท้ายเป็นเพียงแค่การ pullback นะครับเด้งหลอกแล้วร่วงลงต่อนะครับลงไปทดสอบ อี เอ็ม เอ นะครับซึ่งจุดนั้นเนี่ยอยู่แถวๆเราๆประมาณต่ำกว่า หกหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นแม่เหล็กเนี่ยดึงดูดราคานะครับหลังจากที่มีสัญญาณการกลับตัวและก็แท่งเทียนนะครับใน time frame month เนี่ยร่วง สาม แท่งติดต่อกัน ทีนี้เรามาอัปเดตในฝั่งของ price ราคาแผนการเทรดในภาพระยะสั้นกันบ้างนะครับ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมอะไรกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในฝั่งของราคาไทยให้เพื่อนได้ฟังกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยขอเข้ามานะครับ โอเค ขอเริ่มต้นที่ในฝั่งของราคา ยู เอส ดี ที กันก่อนเลยกันนะครับ จังหวะตลาดเนี่ยจะเด้งจริงหรือเด้งหลอกกันแน่นะครับ เรามาดูตามโครงสร้างความเป็นจริงกันเลยกัน จริงแล้วราคา bitcoin เนี่ยนะครับวิ่ง sideway ค่อนข้างชัด แล้วก็ในภาพย่อยเนี่ยราคาเริ่มมีการยก low เกิดขึ้นฉะนั้นแล้วในภาพย่อยผมเคยได้บอกไปแล้วนะครับว่าการโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นไม่ใช่เรื่องผิดนะครับก็สามารถทำได้แต่จะต้องเป็นการเทรดในภาพสั้นๆเท่านั้นนะครับ ที พี มีอยู่ สอง จุดก็คือโซนประมาณ เก้าหมื่น แล้วก็ เก้าหมื่นสามพัน จนถึง เก้าหมื่นห้าพัน เป็นโซนด้านบน เด้งจริงหรือเด้งหลอกกันแน่นะครับเรามาเจาะลึกโครงสร้างในภาพย่อยอีกทีหนึ่งภาพย่อยเนี่ยนะครับการวิ่ง sideway เป็น channel ขาขึ้นแบบนี้นะครับเริ่มเห็นได้ว่าสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มไม่วิ่งตามแล้วนะครับเริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่ขึ้นไปทดสอบแนวต้านแล้วจะค้างสัญญาณ bearish divergence เช่นเดียวกันฉะนั้นเราจะมาเจาะลึกกันก่อน เราไม่ได้ต้องมาเดาเลยครับว่าตลาดเนี่ยจะไปต่อจริงๆไหมหรือจะร่วงลงต่อกันแน่ เราสนใจแค่ว่า ตรงไหนที่เรารับความเสี่ยงได้แล้วเราจะกดเทรดฉะนั้นเราฝั่งขาขึ้นเช่นเดิมเลย รอให้ราคาย่อลงมา pull back สำหรับคนที่ไม่มีของนะรอให้ราคาลงมา pull back อีกรอบหนึ่งเพื่อ confirm การยก low นะครับเรารอจุดนี้นะครับเพื่อคาดหวังให้ตลาดเนี่ยดีดตัวไปต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะยอม เอส แอล ที่ low ล่าสุดนะครับหลุด low ล่าสุดเรายอม cut เนื่องจากว่าราคาเกิดการยก low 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 และตรงนี้เราก็รู้ในการยก low เกิดขึ้นผิดแผนเราแค่ cut ฉะนั้นเราไม่ต้องเดาเลยว่าตลาดจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ เราสนใจแค่แผนการเทรดของเราเท่านั้นนะครับชอบแผนเทรดฝั่งขาขึ้นมีแค่นี้ รอย่อลงมา throwback แล้วโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้น เอส แอล ที่ราวๆประมาณ แปดหมื่นหกพันหกร้อย ดอลลาร์ครับ จุด ที พี ก็จะเป็น สอง จุดประมาณนี้นะครับอ่ะแผนเทรดฝั่งขาขึ้นผ่านไปเราเลื่อนออกไปนะครับ ทีนี้เราดึงแผนเทรดฝั่งขาลงเข้ามานะครับสองจุดด้วยกันนะครับ แผนเทรดฝั่งขาลงเห็นได้ว่า price ราคาเนี่ยมีการวิ่งอยู่ในกรอบขนาดใหญ่และกรอบขนาดย่อยนะครับจุดโฟกัสเทรดฝั่งขาลงมีอยู่ สอง จุดก็คือกรอบแรกและกรอบที่ สอง ด้านบนนะครับแล้วเราจะกดเทรดฝั่งขาลงก็ต่อเมื่อนะครับรอ price action ในการ confirm รอแท่งเทียน สัญญาณการกลับตัว confirm แถวๆช่วงโซนนี้เห็นได้ครับว่าราคาเนี่ยพอขึ้นมาแถวๆช่วงไอ้กรอบขาวๆตรงเนี้ยมักจะถูกตบลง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 เสมอฉะนั้นราคาเนี่ย sideway ในกรอบแคบๆเราก็เทรดสั้นๆไปก่อนนะครับฉะนั้นแผนเทรดฝั่งขาลงเราจะโฟกัสเทรดประมาณนี้ เอส แอล ในการ break high high นี้ออกไปก็คือประมาณ เก้าหมื่นหกร้อย หรือ เก้าหมื่นเจ็ดร้อย เราโฟกัสในการ เอส แอล จุด ที พี ก็คือในช่วงของการยก low ของราคา เห็นไหมครับว่าแผนเทรดเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนเทรดฝั่งขาขึ้น หรือฝั่งขาลงก็ตามแต่แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับก็จะมองว่าตัวเองเนี่ยจะเทรดตามเทรนต่อไปก็คือเทรดฝั่งขาลงต่อไปแล้วถ้าราคามีการขึ้นมาแถวช่วงโซนนี้ ผมจะโฟกัสในฝั่งขาลงแผนแรก แล้วจะตั้ง เอส แอล ไว้ประมาณนี้ ผิดแผนหากราคามีการเบรกขึ้นไปรุนแรงแบบนี้ ผมจะเอาแผนเทรดฝั่งขาลงแผนที่ สอง เข้ามาใหม่ และก็ เอส แอล ในการเบรกกรอบกรอบนี้ออกไป ยังไม่ได้มองว่าตลาดเนี่ยจะเลือกทางที่แท้จริง ทีนี้เนี่ยอะไรคือเหตุผลว่าตลาดเนี่ยจะไปต่อถึงแสนเหรียญนั่นหมายความว่าตลาดต้องเป็นคนบ่งบอกเองเลยนะครับว่าการขึ้นมาตรงนี้มีสัญญาณการอ่อนแรงไหมหรือขึ้นมาตรงนี้มีสัญญาณการอ่อนแรงไหมเช่นนะครับถ้าตลาดจะไปต่อถึงแสนเหรียญต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ขึ้นมาตรงนี้ถูกตบกลับลงมาแล้วราคาไม่ยอมหลุดแถวๆช่วง demand zone ตรงนี้ฉะนั้นจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ตลาดเนี่ยจะส่งแรงต่อไปทดสอบแสนเหรียญหรือเป็นการนะครับส่งต่อโมเมนตัมไปทดสอบจุดกึ่งกลางของกรอบ sideway หรือนะครับหลอกให้เกิดการทำ bull trap เกิดขึ้นนะครับ back แล้วร่วงลงต่อ เห็นไหมครับว่าภาพย่อยจะบ่งบอกถึงภาพใหญ่ต่อไป เช่นกัน ฉะนั้นแล้วการที่ Bitcoin จะเกิดการ pull back ถึงแสนเหรียญได้เนี่ยจะต้องเป็นการขึ้นไปทดสอบขอบบนก่อน แล้วลงมาพักตัวสะสมพลังแล้วค่อยไปต่อ ในทางกลับกันครับ ถ้าเขาไม่ไปต่อก็คือเขาขึ้นมาแล้วเขาร่วงลงมาแบบนี้เลยนะครับ จุดแนวรับสำคัญตรงนี้รับไม่อยู่เขาแค่จะร่วงลงต่อ แล้วก็ร่วงลงไปเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาเดาว่าตลาดจะไปต่อจริงไหมหรือจะร่วงลงต่อจริงไหมเราสนใจแค่ว่าขึ้นมาแล้วเราจะโฟกัสเทรดอย่างไร ไม่ต้องทำนายอนาคตนะฉะนั้นแผนการเทรดมีประมาณนี้แผนเทรดฝั่งขาขึ้นนะครับ เราใช้แค่ครั้งเดียว และแผนเทรดฝั่งขาลงเราจะมี สอง แผน แผนนี้และก็แผนนี้แล้วค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจจังหวะในการกดเทรดและก็แผนเทรดของผมนะครับลองไปประยุกต์ใช้กับแผนของตัวเองเพิ่มเติม ทีนี้เรามาอัปเดตในฝั่งของราคาไทยกันบ้าง ราคาไทยเนี่ยนะครับจุดแนวต้านสำคัญที่ราคาอาจจะเกิดการย่อพักตัวได้ก็มี สอง จุดด้วยกันนะครับก็คือประมาณสองล้านแปดแสนสามหมื่นและก็ราวๆประมาณช่วงสองล้านแปดแสนหกหมื่นนี่คือจุดแรกนะครับถ้าเบรกได้นะครับราคาเนี่ยนะครับจะทะลุขึ้นไปที่โซนถัดไปทันทีก็คือแล้วขึ้นไปทดสอบแนวต้านแบบนี้ จุดถัดไปก็คือนะครับสองล้านเก้าแสนหกหมื่นจนถึงช่วงราวๆประมาณ สาม ล้านโดยประมาณนะครับถ้าเบรกช่วง สาม ล้านได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบประมาณสามล้านสองแสนโดยประมาณนะครับเพื่อนๆครับในฝั่งของจังหวะในการกดเทรดอื่นเพิ่มเติมคลาสในการสอนเทรดที่ผมจะมีสอนทุกๆสัปดาห์ฟรีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งแท่งเทียนโครงสร้างราคาโมเมนตัม อี เอ็ม เอ จังหวะในการกดเทรด setup ต่างๆในการกดเทรดผมจะสอนทั้งหมดแบบไม่มีกั๊กเรามาพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้น และก็กอบโกยในจังหวะที่ตลาดเนี่ยกลับมาแจกรางวัลเราอีกครั้งนะครับยังไงก็ตามความรู้เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเราต้องเข้าใจพื้นฐานให้ดีก่อนนะครับซึ่งผมสอนฟรีที่ Discord และก็ในฝั่งของไอเดียการเทรดต่างๆผมอัปเดตอย่างชัดเจนนะครับมีจังหวะในการกดกดตอนไหนเมื่อไหร่นะครับและก็ในฝั่ง Copy Trade ก็วันนี้นะครับก็ ที พี ไปแล้วหนึ่งไม้นะครับสั้นๆนะครับก็ไม่ได้บวกเยอะมากนะครับสิ้นปีที่ผ่านมาก็ เอส แอล ไปนะครับปีนี้มาก็ปิดบวกก็เดี๋ยวค่อยไปว่าอีกทีหนึ่งนะครับผมปิดตอนไหนเมื่อไหร่ก็จะมีการอัปเดตบอกอย่างชัดเจนในฝั่งของ Copy Trade เพื่อนๆสามารถตามเข้ามากระจายความเสี่ยงในการเทรดได้นะครับก็คือการใช้งาน Copy Trade ด้วยนะครับก็เพียงแค่นะครับสแกน คิว อาร์ Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอ หรือคลิกที่สอดใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มครับ เพื่อนๆคลิกคำว่า Open a Ticket นะครับ จะมี ticket เด้งขึ้นมานะครับด้านซ้ายมือตรงนี้ ให้เพื่อนคลิกที่ ticket ของตัวเองนะครับ แล้วก็สอบถามทีมงานได้เลยนะครับ เช่น สวัสดีครับ ต้องการเข้ากลุ่มเทรดครับ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีและกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับ เพื่อนๆก็ฝากเข้ามาจอยกันได้นะครับ โอเค เลื่อนลงมาที่ในฝั่งของด้านล่างนะครับ ในฝั่งของกลุ่มเทรด forex หรือทองคำนะครับ จะมีในฝั่งของไอเดียการเทรด forex ทองคำนะครับ แล้วก็ห้องพูดคุยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยได้มีการอัปเดตข่าวสารบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราเทรดกันไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็พักเบรกในการเทรดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมีแผนเทรดเนี่ยเราก็จะมีการอัปเดตใน Discord แบบเรียลไทม์อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งล่าสุดเรา ที พี ไปประมาณ พัน จุดนะครับเพื่อน ใครที่เทรดผ่านทาง เอ็กซ์ เอ็ม ภายใต้ลิงก์ของผมเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับเงินคืนทุกๆไม้ หรือ Auto Rebate นั่นเองนะครับ ก็นี่คือความลับที่หลายคนยังไม่รู้นะครับและโอเคเรามาอัปเดตในฝั่งของทองคำกันเพิ่มเติมเลยกันนะครับ ว่าทองคำเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ทองคำล่าสุดนะครับมีสัญญาณ Divergence เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าด้วยโมเมนตัมเนี่ยเป็นฝั่งขาลง ผมจะมองจังหวะตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นจังหวะในการ pull back ขึ้นไปทดสอบแนวต้านราวๆประมาณ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ โดยประมาณนะครับและอาจจะเกิดการย่อพักตัวเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นแผนการเทรดจากโมเมนตัมที่เป็นฝั่งขาลงแบบนี้นะครับผมจะมองว่ารอ focusing และเทรดฝั่งขาลง แล้วยอม เอส แอล ที่ในการ break high ออกไปนะครับแผนเทรดทองคำผมมองประมาณนี้นะครับแล้วค่อยไปว่ากันเพิ่มเติมหรือจะมีการอัปเดตอีกทีนึงแบบ real time ที่ Discord นะครับสามารถตามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนครับสรุปในคลิปนี้เนี่ยผมก็มองว่า Bitcoin นะครับรอโฟกัสเทรดฝั่งขาลงแถวๆช่วงแนวต้านสำคัญราวๆประมาณ เก้าหมื่น ดอลลาร์นะครับเป็นโซนแรก หากเบรกไปได้เนี่ยเราโฟกัสเทรดฝั่งขาลงต่อไปที่โซนที่ สอง ก็คือ เก้าหมื่นสามพัน จนถึง เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ถ้าหากมีการเบรกจุดนี้อีกนะครับก็มองโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะมีการ pull back ครั้งใหญ่หรือขึ้นไปทดสอบราวๆประมาณช่วงแสนเหรียญนะครับหรือเป็นการฟอร์มตัวในกรอบของ bear flag และก็ bull trap เป็นการขึ้นหลอกก็ว่าได้นะครับอาจจะมองว่า Bitcoin จะเป็นการ pull back ครั้งใหญ่และลงต่อได้ ถ้าเป็นเกสนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดต real time อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนครับ ดีใจได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมไปเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ